ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ผมก็จะมาขอโทษขออภัย สำหรับบางคลิปที่ภาษาไทยมันผิดเพี้ยน เพราะว่าบางทีก็ไม่มีเวลาตรวจสอบ หรือบางครั้งเวลาผมโพสต์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งบางครั้งมันก็ ทำสายตาเราอาจจะไม่ได้ละเอียดรอบคอบต้องขออภัยขอโทษด้วย เพราะว่าเวลาเข้ามาเช็คในคอมพิวเตอร์รู้สึกว่าภาษาไทยหรือตัวหนังสือ ซึ่งเราโพสต์ออกไปมันก็ผิดเพี้ยน ผิดแปลกกับภาษาไทยไปเยอะ ต้องขออภัยเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะเข้ามาแก้ไข ได้บางส่วนก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เวลาไปถ่ายทำสถานที่จริงหรือเวลาไปถ่ายทำข้างนอก ผมก็อยากอยากบอกว่าเวลาผมโพสต์ ผมก็จะโพสต์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสายตาเราก็อายุมากแล้วมันก็สายตา มันก็อาจจะไม่ดีพอ เวลาเราโพสต์ออกไปก็ขาดการตรวจสอบต้องขออภัยบางทีภาษาไทยมันอาจจะผิดเพี้ยน หรืออาจจะไม่ค่อยตรงศัพท์ตรงคำก็ต้องขอโทษขออภัยบางครั้ง หรือบาง บางฟอนต์เราก็หาสระอะสระหรืออะไรไม่ได้มันก็ต้องขออภัย เพราะบางทีเราไปถ่ายทำ เราก็อยากจะโพสต์หรือไลฟ์สดอยากให้คนรู้ แล้วคราวนี้ก็ บางทีมันเป็นภาษาไทยต้องมาผิดเพี้ยนเพราะว่าบางครั้ง โปรแกรมตัดต่อเราก็ เอ่อเอามาโพสต์บางทีมันก็ไม่มี ภาษาไทยให้เราเอามาใช้ก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับ วันนี้ก็คือจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับท่านที่ เป็นแฟนคลับของหมอดู ก็ผมก็บอกให้รู้ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ทำบุญ สร้างวิหารทาน ผมก็อยากจะนำเหตุการณ์ การสร้างโบสถ์มหาอุด เป็นที่สุดแห่งความขลังของวัดป่าพุทธารามผมก็จะ ติดตาม เอาเหตุการณ์มาให้ดู เอามาให้เรียนรู้มาให้ศึกษาเพื่อเราจะได้สับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าการสร้างโบสถ์มหาอุดแบบโบราณ ทำกันยังไงผมก็ไปช่วยทางวัด จัดพิธีอะไรกับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้ ทุกท่านก็อย่าพึ่ง เบื่อหรือแฟนคลับของหมอดูผู้ที่มาดูไพ่ มาดูดวงสิบสองราศีกับไพ่ยิปซีที่อยากจะให้ผมเอาคลิปหรือเอา เวลาตัวเองมาดูเอามาลงไว้ใน YouTube เพื่อจะได้คอยติดตามเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อเดี๋ยวผมก็จะคอยเอาสลับสับเปลี่ยนมาให้ดูสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ตอนนี้ก็คือ ก็จะส่วนมากก็จะเน้นเรื่อง การที่เราไป สร้างวิหารทาน เพราะว่าช่วงนี้อยากจะให้ทำบุญเยอะๆเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อทางเจ้าวาดวัดป่าพุทธาราม ท่านก็ มีเจตนารมณ์อยากจะให้ญาติโยม หรือผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญ สร้างทุนด้วยแรงกาย สร้าง โบสถ์วิหารอุดร่วมกันเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่าใครว่างๆก็อยากอยากจะเดินทางไปช่วยงานก็เชิญได้นะเพราะว่าทาง โบสถ์มหาอุดวัดป่าพุทธารามนะคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านท่านก็อยากจะให้ นำญาติโยมมาร่วมบุญร่วมแรง ด้วยมีจิตศรัทธามาร่วมสร้างโบสถ์วิหาร มหาโบสถ์มหาอุดด้วยกันเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าผมก็จะไปบันทึก เอามาให้ดู บางครั้งเวลาผมไปบันทึกผมไลฟ์สด บางทีเราผมจะไปโพสต์ บางทีผมไปบันทึก ไป ไลฟ์สดผมไปโพสต์ บางครั้งมันอาจภาษาไทยมันอาจจะผิดเพี้ยนก็ต้องขออภัยเพราะว่าบางครั้งเราไปโพสต์ ผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมันเป็นจอเล็กหรือบางครั้งสายตาเราก็ไม่ดีเพราะอายุมากมันก็เป็นเรื่อง ธรรมดาต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วย อ่าสำหรับท่านที่จะดูดวง สิบสองราศีกับไพ่ยิปซีก็สามารถที่จะ โทรศัพท์มาก่อนเพราะว่าเมื่อวานผมก็ไปก็ ไม่มีเอ่อนึกว่าไม่มีใครมาแล้วอ่าผลสุดท้ายก็มาฟรีเพราะว่าบางทีถ้าดู ถ้าดูคนไม่มีหรือไม่มีใครมาดูดวงผมก็จะรีบไปวัดไปช่วยงานทางวัดไป จัดอ่า อ่า พิธีการ สร้างโบสถ์มหาอุดที่วัดป่าพุทธาราม อ่าสำหรับท่านไหนที่อยากจะถามผมว่า เวลาไปเขียนแผ่นดวงชะตาลงโบสถ์มหาอุดเนี่ยบางท่านก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเขียนดวงชะตา ผมก็จะบอกให้ว่าเพราะว่าการที่เราไปเขียนดวงชะตาลงในจักรราศีหรือลงในโบสถ์เนี่ย บางคนก็มีใบดวง หรือบางคนก็มีแผ่นดวง ช่วงที่ผ่านมาที่ผมผูกดวงชะตาเปิดดวงชะตาให้เนี่ยบางคนก็เอาไปเขียนบางคนก็ไม่เคยเขียนดวงชะตาไม่เคยเปิดดวงชะตาก็ อยากจะถามว่าทำยังไงเพราะฉะนั้น ใครอยากจะมีแผ่นดวงชะตามีแผ่นดวงพกพา บุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยไปก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาในเฟซในไลน์ผมได้ก็ ทักเข้ามาบอกว่าอยากจะให้เปิดดวงชะตาผูกดวงชะตาให้ก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาได้สำหรับท่านใดที่ไปทำบุญไปสร้างทุนด้วยการสร้างโบสถ์วิหารกับทางวัดป่าพุทธารามท่านจะไปทำบุญด้วยแรงทรัพย์ ขอรับแผ่นดวงชะตาก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้หรือท่านจะไปทำบุญด้วยแรงกายก็สามารถที่จะ ส่ง ชื่อนามกุลจริง วันที่เกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด ส่งมาให้ผมเข้ามาในลิงก์ผมจะเปิดดวงผูกดวงให้แล้วผมก็จะเอาแผ่นดวงชะตาไปให้ที่วัดถ้าใครจะไปเอ่อใครที่ไปทำบุญที่วัดไปสร้างโบสถ์วิหารน่ะแล้วอยากจะมีแผ่นดวงชะตาอย่างเงี้ย เอาพกไว้ แล้วก็เอาไปเขียนดวงชะตาลงในแผ่นทอง แผ่นทองมหายันโภคทรัพย์เนี่ยคือแผ่นทองแผ่นดวงอ่ะเขาจะมีดวงจักรราศี คนที่เปิดดวงชะตาคนที่ผูกดวงชะตาก็จะได้รู้ว่าดวงชะตาตัวเองอ่ะเกิดมาดวงจักรราศีตัวเอง เป็นยังไงลัคนาไปอยู่ตำแหน่งอะไรคือนี้คือดวงฤกษ์เกิดของเรา ผมก็จะทำไปให้อย่างนี้ อ่าเพราะว่าดวงชะตาคนเราเกิดมาบุญวาสนาแต่ละดวงชะตาไม่เหมือนกัน ดวงจักรราศีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีแผ่นดวงชะตาเอาไว้พกพาเอาไว้เขียนแผ่นดวงชะตาลงในจักรราศีก็สามารถที่จะส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาในอ่า เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ ผมได้ผมก็จะผูกดวงไปให้ทำแผ่นดวงไปให้ เพราะว่าการที่เราไปเขียนดวงชะตาลงเนี่ย เขียนดวงชะตาลงในแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์คือแผ่นทองเนี่ยแผ่นดวงมันก็จะเป็นแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์มันก็มีดวงจากราศีแต่ละราศีเนี่ยคือตกบนก็คือเป็นราศีเมษเนี่ยดวงคนเกิดมาแล้วก็ไปเขียนดวงชะตาเราลงดูตามตำแหน่งดวงชะตาของเรา ไปเขียนดวงชะตาเราลงตัวเลขเราลงภาษาไทยก็คือเทวดาแต่ละองค์ไปลงอยู่แต่แต่ละราศีไหนน่ะคือดวงชะตาของคนเขาเราเขาว่าดวงจากราศีเพราะดวงพวกนี้ไม่มีเปลี่ยน ตั้งแต่แม่คลอดเรามา แล้วผมก็จะเอาพระคาถาไปให้ด้วย พระคาถาเนี่ยก็จะ มีคำกล่าวไว้ว่า ให้เราตั้งนะโมสามจบอ่าแล้วก็กล่าวคำว่ามาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมาสปะจโย เนี่ยคำว่านะก็คือธาตุน้ำของแม่โมก็คือธาตุดินของพ่อสองธาตุมารวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มาเป็นนระจากนระก็มาเป็นพุชะ พุชะก็คือก้อนเลือดก้อนเลือดที่อยู่ในท้องแม่เรา จากพุชะก็มาเป็นเปสิเปสิคือชิ้นเนื้อ ถึงวันเดือนปี เวลาที่แม่คลอดเรามานะคือดวงชะตาเราก็มาเป็นเช่นนี้เทวดาแต่ละองค์ไปลงแต่ละราศีลัคนาเราไปอยู่ราศีอะไรนั่นแหละคือดวงชะตาเขาว่าดวงจักรราศีคือดวงพวกนี้ไม่มีเปลี่ยน อ่าบางคนก็อ่าบางคนก็สงสัยว่าอ่าคนเราไปเขียนดวงชะตาลงอ่ะเขียนแต่ชื่อนามสกุล บางครั้งนานๆไปใจคุณเปลี่ยน อ่าคุณเปลี่ยนแล้วก็คุณคุณก็เปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อไอ้ที่ทำไว้มันก็หายไปแล้วแต่ดวงชะตานี้คือตั้งแต่แม่คลอดเรามานี่ไม่มีเปลี่ยนถึงคุณจะเปลี่ยนชื่อยังไงดวงชะตาพวกนี้ก็ยังไม่มีเปลี่ยนก็อยู่แบบนี้เขาว่าดวงจักรราศี เคยสังเกตไหมเวลาเขาทำเขาจะสร้างอ่า อะไรใหญ่ๆก็จะมีการ วางศิลาฤกษ์นั่นแหละคือฤกษ์ดวงชะตาเพราะคนเราเกิดมาก็มันก็จะมีฤกษ์เกิดมาบอกกำกับไว้ว่าเราเกิดในฤกษ์อะไรนี่คือดวงชะตา ผมก็เคยเห็นหลายคนที่เคยมาดูดวงชะตา มาผูกดวงชะตา แล้วผมก็อธิบายว่าการที่เรามีแผ่นดวงชะตาเอาไว้พกพาบุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัย ทุกสุขท้ออะไรก็นึกถึงบิดามารดาก็คือพ่อแม่เราแผ่นดวงชะตานี่ก็คือดวงพระบิดามารดา ชื่อเราบางทีเรายังเปลี่ยน บางคนก็ค้านแย้งผมว่า พ่อแม่ตั้งให้จะไปเปลี่ยนทำไมอันนี้ผม มีประสบการณ์ด้วยเป็นหมอดูมายี่สิบกว่าปีเนี่ย ผมเห็นมาเยอะแล้วคนที่บอกว่าไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ย ถ้าดวงชะตาคุณยังดีหรือดวงยังดีอยู่ ใจคุณก็ไม่คิดจะเปลี่ยน แต่เมื่อไหร่ถ้าดวงคุณตกอับเนี่ยดวงตกอับดาวเสาร์ทับดวงชะตาเนี่ย ถึงเวลาใจคุณเปลี่ยนคนเราเวลาดวงชะตาดวงตกอับมันก็ทำคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก บางทีมันก็อยากจะตายแบบตายจากเดิมๆเพราะว่าดวงช่วงดวงขาด วิธีแก้เคสก็คือเปลี่ยนย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่ย้ายสถานที่ที่ทำกินใหม่หรือบางทีเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตัวเองหรือบางครั้งบางคนเราก็คือให้เปลี่ยน ชื่อ เปลี่ยนฐานะตัวเองจากฐานะหนึ่งไปฐานะหนึ่งซึ่งบางครั้งเราก็ไม่อยากจะเป็นไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้น การที่เรามีแผ่นดวงตาถ้าคิดว่าไม่อยากจะเปลี่ยนก็คือต้องผูกดวงตา เอาแผ่นดวงตามาผูกไว้เปิดไว้เวลาเราไปทำบุญที่ไหนเราก็จะได้เขียนดวงตาเราลง อ่าเขียนดวงตาเราลงในจักรราศีอ่าเวลาเราจะไปหลอมทองสร้างพระเราก็ได้ไปเขียนตัวเขียนดวงตาเราลงเนี่ยเขียนดวงตาแต่ละคนดวงตาไม่เหมือนกัน เขียนดวงตาเราลงในจักรราศีแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานผูกดวงตาไว้กับสถานที่ที่เราทำบุญ เป็นทุนเดิม ที่เราได้มาเพราะฉะนั้นดวงชะตาไม่เปลี่ยนก็คือ ต้องมีแผ่นดวงชะตาต้องผูกดวงชะตาดูดวงชะตาฤกษ์เกิดตัวเองว่าตัวเองเกิดในฤกษ์อะไรนี่แหละคือความหมายการที่ผมแนะนำให้เปิดดวงชะตาผูกดวงชะตา เวลา ไปเขียนแผ่นทองสร้างพระเราก็เขียนตามแผ่นดวงชะตานี้ เพราะว่าคนเราเกิดมาบางทีเกิด มา ลาเกิดในราศีหนึ่งแต่เวลาตกฟากลัคนาไปอีกอยู่ที่หนึ่งนะซึ่งเราก็ สามารถที่จะรู้ว่าดวงชะตาของเราเป็นไงอย่างของผม ผมเป็นคนเกิดราศีธนูอาทิตย์ผมอยู่ธนู ลัคนาของผมก็มาอยู่ราศีมิถุนนี่คือเวลาตกฟากเวลาเกิดของผม คนธนูมีความเป็นครูบาอาจารย์สูง ลัคนามิถุนคือผู้เจรจาค้าขายนี่คือความหมายเกี่ยวกับดวงชะตาที่เราจะรู้ดวงชะตาแล้วเวลาผมไปเขียนดวงชะตา สร้างพระผมก็จะไปเขียนดวงดวงชะตาเราลงในจักรราศีในแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์เช่นนี้ เพราะว่าเราไปเขียนดวงชะตาเราลงในจักรราศีดวงตกปีชงดวงไม่ดีผีเข้ากรรมเก่าเข้ามาทวงยันพวกนี้จะคอยคุ้มดวงให้เรานี่คือการเขียนดวงชะตาหรือรู้เรามีแผ่นดวงชะตาให้โหรให้หมอดูผูกดวงชะตาให้ สำหรับผู้ใดที่อยากจะให้ผมผูกดวงชะตาเปิดดวงชะตาอ่าเอาไปเขียนแผ่นทองสร้างพระหรือเอาไปเขียนดวงชะตาลงไว้ในโบสถ์ก็สามารถที่จะส่ง วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดชื่อนามกุลจริงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ส่งมาให้ผมผมจะเปิดดวงให้แล้วก็ไปเขียนไว้ใน โบสถ์มหาอุดวัดป่าพุทธารามได้เพราะว่าช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ท่านที่มีภูมิจิตภูมิธรรมนำคนเข้าไปสร้างโบสถ์ ไปสร้างโบสถ์ร่วมกันสร้างแบบโบราณสร้างวิหาร มหาอุด เป็นที่สุดของความขลังเพราะโบสถ์แห่งนี้ เป็นโบสถ์ เดียวที่อยู่ในเขต อำเภอโพธารามที่ เปิดโอกาสให้ญาติโยมให้ญาติ โยมผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญแบบโบราณเพราะคนสมัยก่อนสร้างโบสถ์อาศัยแรงงานจากญาติโยมจาก ความศรัทธาจากความสามัคคี เพื่อจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นให้ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปร่วมบุญไปสร้างทุนด้วยการ สร้างบุญด้วยแรงกายก็สามารถไปได้ที่วัดป่าพุทธารามเพราะช่วงนี้ก็มีการเทเสาอยู่อ่าอ่า วันนี้วันเสาร์ใครจะว่างก็ไปได้ เพราะช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านท่านมีภูมิจิตภูมิธรรมนำคน ให้ไปทำงาน ผู้มีจิตศรัทธานำพาซึ่งมาด้วยความสามัคคี ให้คนมีจิตศีลธรรมเข้าไปสู่ใน กรอบศีลกรอบธรรมในพุทธธรรมเนี่ยท่านนำคนใช้จิตวิทยานำคน เข้าไปร่วมบุญเพราะว่า เวลาผมไปก็เห็นคนไปช่วยงานช่วยทำบุญเยอะผมก็ภูมิใจ ในภูมิจิตภูมิธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ผมก็อยากจะแนะนำใครอยากจะไปทำบุญสร้างโบสถ์วิหารอุด ที่วัดป่าพุทธารามก็เชิญได้หรือใครอยากจะไปทำบุญด้วยแรงทรัพย์ อยากจะขอรับแผ่นดวงก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชี ตามนี้ได้นี่คือบัญชี ของทาง โบสถ์วัดป่าบัญชีสร้างโบสถ์วัดป่าพุทธารามโอนเข้าไปได้เลยเนี่ยสามารถที่จะโอนเข้าไปได้ โอน โอนเงินเข้าบัญชีแล้วอยากจะมีแผ่นดวงเช่นนี้ ก็อยากจะให้ผมเปิดดวงให้ผูกดวงให้ก็สามารถที่จะส่ง ชื่อนามกุลจริงวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดผมจะเปิดดวงให้ แล้วผมก็จะส่งเข้าไปในลิงก์เอาไปเก็บไว้เอาไป เวลาเราไปทำบุญที่ไหนเราก็ได้ไปเขียนดวงตาลงในจักรราศีหรือให้โหรให้หมอดูดูได้ไม่ต้องไปเสียเวลาผูกดวงให้ยุ่งยากนี่ผมก็อยากจะบอกว่าการที่เราผูกดวงตาแผ่นดวงตาพกพา บุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัยแผ่นดวงนี่คือดวงแผ่น ก็คือพระบิดามารดานี่คือ คนเราถ้ามีโอกาสได้ผูกดวงตาเปิดดวงตาเอาแผ่นดวงพกพาเนี่ยบุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัยเวลาทุกสุขท้ออะไรเราให้นึกถึงบิดามารดานึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ ไม่มีพระอะไรไปเสริฐไปมากกว่าพ่อแม่เราหรอกเพราะว่าแผ่นดวงตาก็คือพระบิดามารดา หรือใครถ้ามีอุปสรรคทุกข์นะหนักๆก็บอกว่าให้เราหยิบแผ่นดวงขึ้นมา ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงบิดามารดา แล้วก็สวดมนต์คำว่า สวดนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็กล่าวคำว่ามาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมาสปะจโย คำว่านะก็คือธาตุ